ฉันจะนะซองจดหมายส่งไปถึงคนรักเราและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าจะไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาเพราะฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน เพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man และหลังจากนี้เธอไม่จำเป็นต้องแค่ ว่าฉันจะเป็นจะตายไม่ว่าช่วงที่เป็นยังไงไม่ต้องสนใจว่าจะสร้างแสงลงป่าสร้างกองมาดึกลงในน้ำมือหัวที่จ่าหน้าซองส่งไปถึงวันที่ผ่านหน้ามอไว้พึ่งรายการผมขยากนั่งรอเธอเดินลงมาและจังหวะที่ผมไม่ตาจนตาผมพยายามขอโทษกับสิ่งที่เธอทนมาและผมสัญญาว่าจะเลิกลงบาคลาก่อนที่จะอาละวาดอยากให้เธอมองให้เธอลองคิดในจากการที่เธอฟ้องวันที่น้องตาของฉันเหนื่อยของฉันน้องถึงจะเป็นกำลังใจในวันที่ตัวเธอยอมผมรับรู้ทุกๆอย่างและผมหักบูและจะสู้ในทุกทางเมายอมใจทุกวันและผมก็คิดถึงและก็อยากจะจุป่าเป็นการเป็นปีเพลงของผมไม่อยู่ตามซีดีด้านตัวเองยอมให้การทีวีแค่อยากให้เธอนั้นมีวันดีๆ ลูกโอเรียนบ้างสู้วิทูลไม่จืดมากอย่างที่จริงมันอยากจะเป็นคนที่ลืมยากตอนนี้เวลาเป็นดีกลากและฉันคงนี้กำลังรู้สึกว่างนะลองหมายส่งไปถึงคนรักเราและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวเหมือนจงให้เต็มบรรทัดว่าเธอไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาเพราะฉันผิดเองในเรื่องวันนาฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน เพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man และหลังจากนี้ทำไมจำเป็นต้องแคร์ ว่าฉันจะเป็นจะตายหรือไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ